เนี่ยมุมเนี้ยสวย เนี่ยตรงมุมเต็นท์อันนี้สวยเนาะ เนาะเราอยากไปถ่ายเหรอตอนกลับถ่ายนะ
ไม่ต้องรอตอนกลับหรอกแสงดีก็ถ่ายตอนนี้แหละ ดูแสงไม่สวย
นอนดีๆได้ไหม
แต่ว่าถ้าแบบว่า ขึ้นมานะข้างนอกแต่มันไม่
นั่งไหม
เออนี่แหละที่หนาวเนี่ย นั่งซบหินเนี่ยมันจะได้อุ่น
นี่
ถามจริงใช่เหรอ
อ๋อ เปล่ากินไปดิเขากินกันหมดแล้ว เร็วเร็วหันไปสิ
อ้าวเหี้ย
เห็นไหมก็เขาเอาไปถ่ายมา แล้วเดี๋ยวเขาแบ่งคนอื่น แต่เรากินไปหมดแล้ว
โอ้โหเก็บกดเก็บกด
โอ้ยน่าเกลียดว่ะ แบ่งคนอื่นบ้างพอแล้ว
โอ้ย ไม่ไหว โอ้เสียวมากครับตรงนี้ สูง
ให้คนอื่นกินบ้าง
เดี๋ยวสักครู่จะ
โคตรอยากกินมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แพนเป็น 180 องศาให้ดูนะครับเทือกเขาโมโกจู
ไม่ให้หรอกถ้าเอามา
ไม่รู้ว่ามันว่ามีอาหารคลีนหวานขนาดนี้
เอามาเป็นไฮไลท์เลยนะ ฮะ เออ เราตั้งใจเอามาเป็นไฮไลท์จริงๆให้เรารู้
แล้วทำไมไม่ไปซื้อแม็กมา
เอาไปถ่าย ฮะ ไปที่ไหม
อ้าวแล้วเงี้ยกิน
มันไงกินไอ้เนี่ยแหละ
นี่ครับ สวรรค์
ขวดเล็กเมื่อวาน
บนโลกมนุษย์
โอ้ยให้ซื้อโคล่า
โคตรกระจอก
เออ มามัน
ดีมันไม่ซื้อเอเจมา
ไม่มัน 8 บาทอ่ะ 8
แม่งกระจอกหนักเลย
มันบอกว่าถูกมันบอกถูก
บาทแล้วมันพกอย่างนี้ได้
ก็โอ้โหถูกแล้วมันยังไงวะ
มีขวดนึงตกอยู่ให้กินตอน
บิโพล่ากระจอกนะเจอเอเจหนักกว่าเดิมนะขวดละ5 บาทนะเอเจ
ในคนเล็ก
ไม่แล้วมีขวดนึงแต่ว่ามัน
กินแล้วลงมากิน
ไม่ใช่ไม่ได้เอามาเขาบอกว่าเอามาขวดเดียว
อืม